สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ กลับมากันอีกแล้วฮะสำหรับภายในคลิปวันนี้เนี่ย ผมก็จะพาทุกคนไปทำสิ่งที่ epic อีกแล้ว <laughs> โอ้โห ดูดเวลากันอีกเช่นเคย ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาทำก็คือการปลูกต้นไม้นั่นแหละ แต่ว่าแค่ปลูกต้นไม้เฉยๆเนี่ยมันจะ epic ได้ยังไง คือทุกคนเคยเห็นการทำฟาร์มไหมหรือการปลูกต้นไม้ในลักษณะที่เป็นระเบียบอะก็คือมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินั่นแหละ มันจะเรียงกันสวยมากๆ เป็น pattern pattern ไป พอนึกออกไหม แบบฟาร์มนี้ต่อหนึ่งต้นเนี่ยห่างกันประมาณ ห้า เมตร หก เมตร อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ห่างกันแบบเนี้ยไปตลอดฟาร์มเลย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็เลยจะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอามาทำดูบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไง และมันจะสวยอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า อ่า แต่ทุกๆคนก็อาจจะสงสัยกันอีกว่า เอ๊ะแล้วมันจะ epic ยังไง ใช่ฮะ ถ้าแค่ปลูกไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่ มันดูไม่ epic แน่นอน ผมเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะปลูกสัก หนึ่งพัน ต้น <laughs> โอ้โห ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ใช่แล้วครับทุกคน หนึ่งพัน ต้นด้วยกัน โดยการปลูกเนี่ยผมจะปลูกในลักษณะที่แบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนาะ ก็คือจะมีด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวใช่ไหม ซึ่งด้านกว้างเนี่ยจะปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้น แล้วก็ด้านยาวไปอีกเนี่ย อันนี้ก็อีก ห้าสิบ ต้นด้วยกัน ซึ่งนั่นก็หมายถึงจะมีพื้นที่ ยี่สิบ คูณ ห้าสิบ ใช่ไหม ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ นั่นแหละครับ ยี่สิบ คูณ ห้าสิบ และนั่นพอคูณกันแล้วเนี่ย มันก็จะได้ หนึ่งพัน ต้นนั่นเอง พอนึกออกไหม ผมจะทำในลักษณะนั้นเลย แล้วก็แต่ละต้นนี้จะห่างกันยังไง เดี๋ยวผมค่อยไปกะระยะอีกทีในตัวเกมแล้วกัน อาจจะต้องหาอุปกรณ์อะไรสักอย่างที่ช่วยในการเว้นระยะห่าง อย่างน้อยๆในฟาร์มต้นไม้ตรงเนี้ย ผมก็ต้องสามารถเดินเข้าไปได้ด้วย แล้วก็ให้มันดูสวยๆ ไม่อึดอัดมากเกินไป ต้องให้มีระยะห่างที่พอดีอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า แต่ผมก็คงไม่ทำให้มันแบบพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งถางป่ากันมันอีก ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการปลูกต้นไม้ในครั้งเนี้ย หนึ่งพัน ต้นของผมอะจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ให้ทุกๆคนจำเวลาตรงนี้ไว้ดีๆนะ กับเวลาที่ผมเล่นตอนเนี้ยเนี่ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีด้วยกัน จำตัวเลขนี้ไว้ดีๆนะครับ หนึ่งทุ่มสิบห้านาที เดี๋ยวก็นั่งดูกันไปเรื่อยๆฮะ จนไปถึงช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าเวลาตรงเนี้ยมันไปสิ้นสุดที่ตอนไหน อ่ะทุกๆคนถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปกันฮะ Let's go โอเคฮะ ตอนนี้หลายๆอย่างเริ่มเข้าที่แล้ว ขวานผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แคมป์ก็โอเค แล้วก็วันผ่าน end game มาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะได้ gem เขียวมาเรื่อยๆ ในช่วงที่พวกลัทธิมาบุก เอาละสิ่งที่ยังไม่ได้นะก็คือที่เกิดใหม่ อันนี้ก็ต้องนั่งเล่นไปเรื่อยๆก่อน แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมสามารถเริ่มแผนการได้แล้ว ก็คือปลูกต้นไม้ โอ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> เอามาเดี๋ยวดูแผนที่กันก่อนนะ ในส่วนของแผนที่ก็ประมาณนี้ครับ อ่า มัน <laughs> มันดูไม่ค่อยมีพื้นที่โล่งๆเนาะ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีให้ผม งั้นก็เอาบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะ เนี่ยแถวๆเนี้ย ก็คือจะไล่ไปแบบนี้ครับ ก็คือตรงเส้นแนวตรงนี้เนี่ยจะปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้น แล้วก็จะลงไปตรงนี้นะครับ อีก ห้าสิบ ต้นด้วยกัน แล้วก็ทำให้ครบแถวให้ครบจำนวน หนึ่งพัน ต้น อ่า พอนึกออกไหม อย่างที่บอกครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นแนวประมาณนี้เลย จึ๊บจึ๊บอ่า คิดว่าทุกๆคนก็น่าจะพอเข้าใจกัน ซึ่งนั่นก็แสดงว่าผมต้องมาตรงบริเวณตรงจุดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมลองวางต้นไม้ไป ยี่สิบ ต้นก่อน ก็คือตรงความกว้างเนาะ ส่วนความยาวอันนี้ก็ค่อยอีกที เดี๋ยวผมต้องถางป่าด้วย เอาละต้นอ่อนผมก็ฟาร์มมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบไป ยี่สิบ ต้นก่อน แล้วก็จะไปกะระยะด้วยว่าควรวางเท่าไหร่เนาะ ไม่สิ หมายถึงระยะห่างนะ อ่า เอาละถ้าผมจะเริ่มผมเริ่มจากตรงนี้ดีกว่าเนาะ ผมอาจต้องไปตัดต้นนี้ทิ้งด้วย ซึ่งค่อยว่ากัน ข้างหน้านี้มีแอ่งน้ำ เดี๋ยววางไปมันจะดูไม่สวย คือในพื้นที่ที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ย มันก็น่าจะมีสิ่งกีดขวางหรือไม่ก็แอ่งน้ำอะไรพวกนี้อยู่แล้วแหละ แต่เอาเป็นว่าตอนเริ่มก็ให้มันเริ่มแบบดีๆไปก่อน <laughs> ให้มันเริ่มแบบดีๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือมันมีเป็นบล็อกๆเลยเนาะ แต่ว่าแต่ละบล็อกมันเท่ากันไหมเนี่ย เหมือนตัวเกมเขาจะทำเป็นบล็อกๆให้มาแบบสวยๆอยู่แล้วนะ อ่า อ่ะ บล็อกแรกนะครับ เอาที่มุมนี้เลย จึ๊บ ไปแล้วหนึ่งต้น ส่วนบล็อกหนึ่งมันได้ห้าต้นไหม เดี๋ยวลองดูนะ อ่า เดี๋ยวเอามุมตรงนี้ก่อน เอ๊ะ ถ้ามุมตรงนี้มันก็จะชิดกับมุมตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมันก็จะไม่สวย อ่า เอาไงดี เอาห่างกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ สวยไหม มันดูชิดเกินไปอ่ะ เออ ผม มันมันดูชิดเกินไปอ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมค่อยตัดทิ้งแล้วกัน มันชิดกันเกินไปนะครับ เดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะได้ ก็ให้ห่างกันประมาณนี้แล้วกัน อันนี้บอกก่อนนะ มันอาจจะไม่เป๊ะ แต่ผมจะทำให้มันได้ประมาณนี้นั่นแหละ กะระยะเอา อ่า เดี๋ยวผมใช้จอผมในการประเมินแล้วกันเนาะ ถ้า อ่า ถ้าแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใช้จอในการประเมินนะ ส่วนอันนี้จึ๊บ จึ๊บ มันก็น่าจะเป็นแถวๆตรงนู้น แล้วก็น่าจะเป็นประมาณตรงนี้ จึ๊บ อ่า ได้อยู่ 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 <laughs> ได้อยู่ ประเมินเอา ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ อันนี้ จึ๊บ เออ ค่อยเป็นค่อยไปฮะ <laughs> ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์แล้วกัน อ่า มันเหลืออันสุดท้ายแล้วอะดิ อ่า แล้ว แล้วอันสุดท้ายเนี่ยมันต้องเกินนะครับ แต่ว่าผมขอเป็นกรณีพิเศษแล้วกัน <laughs> ให้มันอยู่ในบล็อกเดียวกัน เออ ก็วางไปตรงนี้ นี่ครับ ผมได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อย ก็พูดกันตามตรงว่าห่างไม่เท่ากันหรอก <laughs> พูดตรงๆเลยห่างไม่เท่ากันหรอก บางอันอาจจะห่างกันมาก บางอันอาจจะห่างกันนิดเดียว แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันน่าจะออกมาสวยแน่นอน ก็เดี๋ยวรอดูต้นมันโตเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันใหม่ แต่สวยแน่นอน ผมรับประกัน <laughs> อ่า ทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ ต้นไม้ในแนวขว้างอยู่ที่ ยี่สิบ ต้นด้วยกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยฮะ โอ้โห มันเยอะมากนะ <laughs> มันเยอะมากๆ หนึ่งพัน ต้นนะทุกคน ที่ผมต้องปลูกอะเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นการเป็นสี่เหลี่ยมแบบสวยงามแน่นอน เดี๋ยวรอดูได้เลย เอาเป็นว่าก็นี่ครับ เป็นไง สวยไหม อ่า เดี๋ยวผมอาจจะต้องเคลียร์รอบนอกด้วยนะ เพื่อให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เอาละขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็ต้องทำเป็นแนวยาวไปอีก ห้าสิบ ต้นด้วยกัน ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่หนึ่ง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าสิบ ต้นด้วยกัน แผนการก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมนั่งนั่งวางก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันใหม่ว่าเมื่อครบ ห้าสิบ ต้นเนี่ย มันจะไกลสักแค่ไหนกัน แล้วก็จะดูดีไหม ไปฮะ let's go โอเค ตอนนี้ผม เอ้ย โอเค ตอนนี้ด้านยาวของผมก็ปลูกมาได้ ยี่สิบห้า ต้นแล้ว อาจจะยังโตไม่เต็มที่นะ แต่ว่าผมมาให้ดูปัญหานิดหนึ่ง ก็คือตรงนี้ครับ มันมีก้อนหินแบบเบิ่มๆ <laughs> วางไว้ซะ โอ้โห แต่ผมก็ปลูกได้นะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันอาจจะดูไม่สวยไปหน่อย เพราะว่าคือถ้าจะให้สวยเนี่ยผมต้องขึ้นไปปลูกไว้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะโตด้านล่างให้เอง แต่เนื่องจากมันมันติดหินฮะ <laughs> ผมเลย เออ มันได้ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นหินก้อนนี้ได้ไหมนะ แต่จากที่ดูก็ไม่น่าจะได้แหละ ก็เสียของไป แต่ก็ได้มา ยี่สิบห้า ต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มไปอีก ยี่สิบห้า ต้นด้วยกัน เพื่อที่จะให้ครบ ห้าสิบ นั่นเอง อ่ะ ไปกันต่อ โอเค โอ้โห มาถึง ห้าสิบ <laughs> มาถึงต้นที่ ห้าสิบ แล้วนะ ก็คือตรงนี้ ก็มาเดี๋ยวดูแผนที่กัน โอ้โห โอ้โห เกินครึ่งแมป เอ้ย หมาย หมายถึงเกินครึ่งระยะทาง อีกนิดเดียวก็จะสุดแมปแล้วอะทุกคน โอ้โห ไกลจัด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอดูมันโตเต็มที่เนาะ ซึ่งจากที่ดูๆมาเนี่ย มันดูเหมือนง่ายใช่ไหม ใช่ครับทุกคน มัน มัน มันทำไม่ยากหรอก ก็แค่ตัดต้นไม้แล้วก็หาต้นอ่อน แล้วก็เอาต้นอ่อนพวกนี้ไปเรียงปลูกเรื่อยๆ แค่นั้นเลย จะเห็นได้เลยว่า ห้าสิบ เนี่ยมัน โอ้ มันก็แค่นิดเดียวดิใช่ไหม แต่เอาจริงๆ ลองมาคำนวณกันดีๆครับ เนี่ยฮะทุกคน อย่างเช่นตรงเนี้ยขว้างเนี่ยมันขว้างแค่ ยี่สิบ ต้นใช่ไหม ตอนนี้ผมทำเสร็จไปแล้วหนึ่งแถว ก็คือนี่ครับแถวแรกตรงนี้เลย แต่ผมยังเหลืออีก สิบเก้า แถวครับ สิบเก้า ต้นนั่นแหละ ที่ต้องไล่ไปอีกเนี่ย อย่างเช่นแถวที่สองตรงเนี้ยผมก็ต้องไล่ไปอีก สี่สิบเก้า ต้นเพื่อให้ครบ ห้าสิบ ต้น แล้วพอครบแล้วก็ต้องมาทำแถวที่สามต่อ ทุกคนครับลองนึกภาพว่ามันนานแค่ไหน โอ้โห นานแน่นอน เออ อ่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปให้ดูนะ แต่ว่ามันก็ต้องรอโตก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำในลักษณะนี้ก่อน ก็คือตอนนี้เนี่ย เอ๊ะ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวมันจะเบี้ยวเอา ตอนแรกผมว่าจะทำให้มัน อ่า ก็คือทำขอบไปให้เรียบร้อยก่อน แต่พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ มันไม่น่าได้ดิ เดี๋ยวมันจะเบี้ยวเอาเนาะ ถ้ากะระยะผิด มันต้องค่อยๆทำไปทีละแถวครับ อย่างเช่นแถวแรกผมทำเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ต้องขึ้นที่แถวที่สอง แล้วก็ อ่า เนี่ย ก็ต้องมาเทียบกับแถวแรกว่ามันตรงกันหรือเปล่า ผมก็ต้องไล่ทำไปทีละแถวเนาะ เพื่อให้มันเป๊ะที่สุดแล้วกัน อ่า โอเคครับ ก็อีกนานฮะ <laughs> เดี๋ยวทำให้ได้สักห้าแถวเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกัน พอถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะออกมาดูดีแล้วล่ะ จริงไหม มันก็น่าจะออกมาดูดีแล้ว ก็หวังว่าแบบนั้นแล้วกัน ไปครับ ไปกันต่อ เรียบร้อย อ่า เอาจริงๆคือยังไม่เสร็จนั่นแหละ แต่ แต่ <laughs> แต่อยากเรียบร้อยมากๆ โอ้โห ทุกๆคนผ่านมาครึ่งทางแล้วฮะ ซึ่งนั่นก็คือผมต่อได้ สิบ แถวจาก ยี่สิบ แถว ซึ่งนั่นก็เป็นตัวเลขประมาณการอยู่ที่ ห้าร้อย ต้นด้วยกัน <laughs> ห้าร้อย ต้น ใน เจ็ดร้อย วันภายในเกม โอ้ผมว่าผมทำลายสถิติอีกแล้วนะเนี่ย ก่อนหน้านี้พัน พันเจ็ดเองนะ รอบนี้น่าจะนานกว่าเดิม แสดงว่าต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ในคลิปที่แล้ว ในคลิปนี้ก็มากกว่าใช่ปะ เออ ถ้าคิดง่ายๆมันก็ต้องมากกว่า ถ้าผมใช้เวลาเล่นนานกว่า แต่จริงๆมันมีหลายปัจจัยครับ คลิปที่แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมปลูกไปกี่ต้น อาจจะสูงกว่าในคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาจริงๆ ปลูกต้นไม้ ห้าร้อย ต้นจริงๆมันก็ไม่ถึงนะ สาเหตุก็มาจากตรงพื้นที่ครับ มันจะมีบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมลองปลูกให้ดูนะ ผมกดปลูกแล้วนะ มันกดปลูกไม่ได้ครับ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่พิเศษอย่างตรงเนี้ย มันจะเป็นพื้นที่กับดัก เราก็ไม่สามารถปลูกได้ แล้วก็มีที่อื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปให้ดู อ่า อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะ เนี่ยที่เป็นบ่อน้ำ ไม่สิ ที่เก็บน้ำ เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็วางไม่ได้ ที่เป็นแอ่งน้ำ อันนี้ก็วางไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาไปให้ดู นี่ฮะ ทุกคน โอ้โห บ่อใหญ่เลย สองบ่อติด ปลูกต้นไม้ไม่ได้ เออ จริงๆก็ยังไม่ได้ ห้าร้อย ต้นนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาคำนวณอีกทีนะ ตรงบริเวณจุดนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปปลูกในพื้นที่อื่นทดแทนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ทำหลักๆให้เสร็จก่อน ก็คือพื้นที่ใหญ่ อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูแบบมุมกว้างๆแล้วกัน นี่ครับทุกคนเห็นไหม มุม คือผมอยากให้มันซูมได้ไกลกว่านี้ มันจะได้แบบสวยงามมากๆ แต่ว่าทุกคนลองดูประมาณนี้ก็พอ เป็นไง ผมอาจจะวางไม่ได้แบบต่อตรงกันแบบสวยงามนะครับผมก็ต่อเท่าที่ได้แล้วก็เร่งสุดๆแล้ว เพื่อที่จะทำให้มันเสร็จเร็วที่สุดนั่นเอง เพราะว่ามันนานจริงๆครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองหามุมอื่นๆให้ดูอีกสักเล็กน้อยนะ ไหนๆก็มาได้ครึ่งทางแล้ว ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ อือหือ ว่าจะดูจากมุมนี้สักหน่อย <laughs> โอ้โหพายุหิมะเข้าแล้วก็บ้านหลังนี้ไม่ได้หันไปทางนู้นด้วยชีวิตอ่ะอ่ะก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าก็ตอนนี้พายุหิมะเข้านะครับทัศนวิสัยในการมองก็ต่ำลงเอาเป็นว่ามาได้ครึ่งทางแล้วยังเหลืออีกครึ่งทางฮะผมให้ทุกคนทายกันไปก่อนเลยว่าผมจะทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่าที่ หนึ่งพันเจ็ด วันด้วยกันลองลองลองประเมินกันดูนะครับผมจะพยายามเร่งที่สุดให้ได้นะเพื่อให้มันเสร็จได้เร็ว เฮ้ยก็แวะมาครึ่งทางครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เสร็จแบบเรียบร้อยแล้วกันอ่ะไปฮะ let's go โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 ปรับภาพต่ำอยู่นะครับเดี๋ยวปรับภาพสูงกลับมาก่อนโอเคโอ้ดูดีขึ้นเลย เรียบร้อยฮะทุกคน ทุกคนเรียบร้อย โอ้โห ดูดิครับโอ้โหรอบนอกสวยไหม โอ้แล้วทุกคนดูครับดูพื้น ผืนป่าหายไปหมดแล้ว โอ้โหนี่ฮะกลายเป็นผืนป่าที่ผมทำการสร้างขึ้นมาแบบเรียบง่ายแล้วก็ดูสวยงามมากๆโอ้โห ผมอยากให้ซูมได้เยอะๆอ่ะมัน <laughs> คือผมอยากเห็นประติมากรรมที่ผมได้สร้างเอาไว้เอาละคือหลักๆเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วเหลือแค่บางจุดเนาะที่มันไม่สามารถปลูกได้เดี๋ยวผมต้องไปปลูกเพิ่มเติมซึ่งตรงจุดนี้ผมก็ต้องไปนับด้วยว่ามันยังเหลือกี่ต้นเนาะที่ผมยังขาดไปอ่ะก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อนโอ้โห เดี๋ยวผมค่อยบอกอ่าเวลาอีกทีแล้วกันว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว <laughs> ทุกคนได้ยินนี่ต้องโอ้เอาจริงเหรอ <laughs> แบบนี้แน่นอนรอแป๊บรอแป๊บทำให้สำเร็จก่อนเนาะเอาละมาเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นข้างในกันแล้วนะครับซึ่งผมจะไปนับว่ายังเหลือกี่ต้นเนาะอ่ะตรงจุดนี้ต้องประเมินยังไงเอ่ยก็จะกินทั้งพื้นที่ตรงนี้เลยซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้สาม สาม สาม เก้าโอเคตรงนี้เหมือนกันไหม ตรงนี้ สองแถบสองแถบก็ต้องเป็นสี่อ่ารวมกันเป็นสิบสามต้นตรงสองพื้นที่ตรงนี้ขาดอยู่สิบสามต้นนะครับทดเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปจุดอื่นกันอ่า เอ้าทำไมตรงนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ปลูกกันเนี่ย แล้วผมเว้นไว้เว้นไว้ทำไมเนี่ย เอาเอาเว้นไว้เฉยโอ้โหเกิดอะไรขึ้น คือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันกั้นสิใช่ปะผมถึงผมถึงเว้นเอาไว้อะ อ่าตรงนี้ อ่าประมาณสี่ต้นนะครับสี่ต้นอ่ะบวกไปเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกทีนะครับเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ผมก็จะเอาไปรวมยอดกับพื้นที่ใหม่ไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่สับสนแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้กี่ต้นเอ่ย ประมาณสามเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่ดิหก หกนะครับหกอ่าใช่ใช่แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จำได้แม่นเลยอ่าสามต้นไปไปดูจุดอื่นกันต่ออ่าตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้มีโอ้เยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่น สี่เอาสี่แถบสี่แล้วก็สามตรงนี้สี่ สาม สิบสอง สิบสองโอเคสิบสอง สิบสอง สิบสองไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับบวกไปอีกสิบสองนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนเช้าใหม่ โอเคผมไม่พลาดแล้วก็อ่ารวมๆแล้วมีทั้งหมดสามสิบแปดต้นนะที่ผมขาดไปก็เดี๋ยวผมไปหาซีดมาเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ซีดไปหาต้นอ่อนมาเพิ่มก่อนที่มีอยู่ไม่พอนะทั้งหมดสามสิบแปดต้นด้วยกันเอามาตอนแรกก็คิดว่า <laughs> ว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะแต่โอเคสามสิบแปดต้นก็ไม่ได้แย่ครับเดี๋ยวทุกๆอย่างก็จะจบแล้วผมอยากให้มันจบมากๆโอ้โห จะพักและหลังจากคลิปนี้คลิปที่ทำนานๆเนี่ยผมจะพักก่อนค่อยว่ากันไม่ไหวจริงๆครับนานจัดโอเคผมไปได้มาเพิ่มสิบเก้าก็เดี๋ยวเก็บจากกองนี้ให้ได้ยี่สิบห้าก่อนได้ยี่สิบห้าแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับบวกให้ครบสามสิบแปดก่อนยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามโอ้โห โอ้โห อีกอันเดียวอีกอีกต้นเดียวชีวิต โอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยววิ่งกลับกันนะครับแต่ว่าทุกคนเห็นนี่ไหมนี่ครับความโล่งเดี๋ยวผมให้ดูแมป <laughs> ผมอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้คือแคมป์ฝั่งนี้คือแคมป์เนี่ยตรงเนี้ยบริเวณรอบๆแคมป์คือผมถางออกหมดแทบหมดเลยนะใช้เยอะมากกับการที่จะปลูกพันต้นเนี่ยโอ้โห ก็ ก็เต็มตัวดีๆแล้วกันถ้าใครอยากจะปลูกเอาละวางเข้าไปเรียบร้อยนะครับในนี้มีอยู่สามสิบแปดต้นแบบพอดีพอดีเป๊ะก็เดี๋ยวไปปลูกกันฮะจะได้จบๆสักทีคลิปนี้โดยตำแหน่งที่ปลูกเดี๋ยวผมก็จะปลูกถัดจากตรงนี้เลยนะครับก็คืออันที่ยี่สิบก็ถ้าปลูกอันนี้ก็จะเป็นอันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองก็ไป let's go อ่ะอันสุดท้ายเรียบร้อยโอเคครับทุกคนก็ คลิปการปลูกพิเศษ หรือก็คือต้นไม้ที่ผมไม่ได้ปลูกไปอีกสองต้นด้วยกัน อยู่ในกระสอบนี้แล้วฮะสองต้นที่ผมจะมาปลูก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยมันมึนขนาดไหน ถึงขั้นคำนวณผิดไปสองต้น โอ้มันอีกนิดเดียวมันก็จะ perfect แล้วอะทุกๆคน มันอีกนิดเดียวอะเออ อ่ะช่างมันก็ทำให้จบๆดีกว่าสองต้นสุดท้าย เอาละอันนี้ก็คืออ่าห้องใหม่นะ เนื่องจากเกมมันไม่ได้ save มันไม่มี save อยู่แล้วเกมนี้ก็เลยต้อง <laughs> มามาปลูกในห้องใหม่อ่ะต้นที่หนึ่งปลูกไปเฮ้ยไม่ใช่ดิต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับส่วนต้นที่ หนึ่งพัน ก็จัดไปเรียบร้อย โอ้โหเสร็จสิ้นแล้วฮะครบและ หนึ่งพัน ต้นด้วยกันที่ผมนั่งปลูกมาก็เดี๋ยวไปกลับไปที่เนื้อหาหลักกันอีกรอบ โอ้ยครบแล้วครับทุกคนพันต้นอ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งไล่จากตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะเผื่อใครอยากจะนับว่ามันมีแถวครบอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าก็ลองนับกันได้อ่ะวิ่งไปวิ่งไป ค่อยๆนับกันนะฮะทุกๆคน ไปไป โอเคเรียบร้อยจนถึงมุมตรงนี้แล้วเราก็จะวิ่งไปตรงนู้นอีกนะเฮ้ยไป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  <laughs> วิ่งไปวิ่งไปไหนๆก็จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะเร่ง speed เอานะเพราะว่ามันไกลเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้คือส่วนท้ายนะก็ประมาณนี้เลยโอ้ <laughs> ส่วนด้านในก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูแบบมุมมองแบบนี้แล้วกันอ่า สูสวยไหม คือถ้าต้นไม้ในเกมนี้มันปลูกแบบนี้เนี่ยโอ้มันก็น่ากลัวนะต้นไม้ไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> นี่แบบข้างในมันทึบไปหมดเลยเนาะเออเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหามุมกว้างๆให้ทุกๆคนได้ดูกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันอ่าจากมุมก้อนหินตรงนี้เป็นไงบ้างทุกๆคน นี่เลยนะไกลไปสุดนู่นน่ะ <laughs> เอออ่าเดี๋ยวผมลองหาอีกมุมนึงก่อนมุมนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคมุมนี้แจ่มเลยนะฮะมุมหลังคาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นมาได้ไง <laughs> แต่แต่ขึ้นมาได้ นี่ครับโอ้โห แต่ว่ามุมนี้มันไกลไปหน่อยเนาะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นู่นฮะทุกคนเห็นไหมเนี่ยโอ้โหที่ผมทำทั้งหมดโอ้ ขนาดนี้เลยครับและอันนี้ก็คือมุมแบบกว้างๆนะทุกคนเห็นไหมโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากว่าแต่วัด เองไปทำอะไรตรงนั้นนะเนี่ยขนาดเดินมาไกลๆแล้วก็เดินไปให้มันสุดอะมันแบบมันมันกว้างใหญ่มากๆครับทุกคนมันแบบ <laughs> ไม่ไม่รู้จะจินตนาการยังไงแล้วนี่ฮะพอมองเข้าไปด้านในเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบเป็น pattern น่ะเออมันดูแบบดูดีอ่ะ แต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นะถ้าเจอของจริง <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปในวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วก็ดูวันที่ผมได้ในคลิปนี้ครับ โอ้โห อ่าเดี๋ยวรอคำนวณให้เสร็จก่อน พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัน ทำลายสถิติเดิมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ส่วนตอนนี้นะครับ กี่โมงแล้วก็ฟังดีๆนะฮะทุกคน ตีห้าสามสิบสามนาที โอ้โห จากหนึ่งทุ่มอาตีง่ายๆเลยหนึ่งทุ่มนะครับสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเฮ้ยจริงดิ สิบชั่วโมง เฮ้ย what สิบชั่วโมง ผมนั่งปลูกต้นไม้พันต้นสิบชั่วโมง โอ้โห อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะก็เดี๋ยวคลิปแนวนี้ผมจะอ่าพักไว้ก่อนแล้วกันนานเลยกว่าจะกลับมาทำอะไรแบบนี้อีกเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม